ส่วนศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็เตือนนะคะว่าจะมีฝนตกหนักในหลายจังหวัดพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมส่วนอีกจุดหนึ่งที่จังหวัดกระบี่ค่ะภาวะฝนตกหนักทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ถนนหลายแห่งในอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ ผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณถนนกระบี่เขาทองตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่ต้องเร่งเคลื่อนย้ายทรัพย์สินและสัตว์เลี้ยงไว้ที่ปลอดภัยหลังฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้น้ำระบายไหลไม่ทันนะคะเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วก็ร้านค้าระดับน้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร เช่นเดียวกับพื้นที่เทศบาลตำบลเหนือคลองอำเภอเหนือคลองน้ำระบายลงทะเลไม่ทันค่ะเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนหลายหลังก่อนที่จะลดระดับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วซึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือ ขณะที่จังหวัดสงขลาค่ะสั่งการไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีพื้นที่ติดกับคลองสายหลักอย่างคลองอู่ตะเภาให้ติดตามปริมาณน้ำในคลองอย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็แจ้งเตือนภัยให้กับประชาชนได้ทราบอย่างทันท่วงที ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกแจ้งเตือนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่จังหวัดชุมพรไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ